วันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางกนกพร พันเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายอำเภอกงไกรลาศ นายพัฒน์ตั้งเบญจผล สมาชิกสภาอบจ.สุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ เขตสอง นายสัมพันธ์ตั้งเบญจผล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ประธานรัฐสภาและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปลัดอำเภอกงไกรลาศ สมาชิกกาชาดอำเภอกงไกรลาศ หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายไพฑูรย์ใบไม้ นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศ นายเทิดศักดิ์ด่านสัฒนไพบูลย์ รองนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ให้การต้อนรับในฐานะเจ้าของพื้นที่ และร่วมประกอบอาหารปรุงสุก พร้อมบรรจุกล่องได้แก่ข้าวสวยผัดชาหมู พร้อมไข่ต้มจำนวน สี่ร้อย ชุด ณ วัดกงไกรลาศ เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้เสี่ยงสูง และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว ที่กักตัวอยู่ในศูนย์โควิด สิบเก้า ชุมชน ภายในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย และได้เข้าตรวจเยี่ยมชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์พักคอยอาคารวัฒนธรรมเทศบาลตำบลกงไกรลาศ ภายในสวน สิบเจ็ด ไร่ ภายใต้การดูแลของเทศบาลตำบลกงไกรลาศ อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย